อุ้ยบัวตองมาพี่มา เฮ้ยบัวตอง บัวตองจะหาใครครับผมระหว่าง พี่ชัยกับน้ำแตงครับ บัวตองจะหาใครบัวตอง
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พบกับสองสาวของเรานะคะ วันนี้นะคะ เราจะพาบัวตองไปอาบน้ำข้างนอกนะคะแม่แม่ ในรอบหนึ่งเดือนนะคะ เดินนะคะ เดินไม่ได้อาบน้ำข้างนอกนะคะ เราจะพาน้องบัวตองเดินออกกำลังกายบ้างนะคะ ก่อนที่เราจะไปนะคะ เราต้องใส่โซ่ให้กับบัวตองด้วยนะคะ เพื่อ เกิดอันตรายเนาะ น้องไม่ค่อยได้เดินนะคะ เราก็กลัวน้องตกใจ กลัวสิ่งต่างๆนะคะ เพราะว่าน้องอยู่แต่ในโรงช้างนะคะ ไม่ค่อยได้ออกจากบ้านสักเท่าไหร่นะคะ ประมาทไม่ได้นะคะ เราก็เลยต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะคะแม่ๆ นี่นะคะ ดูดู
รู้กันนะครับว่าจะไปที่ไหนครับวันนี้ โซ่ไปด้วยนะครับ
เอาโซ่ไปด้วยนะคะ
ไม่เหมือนข้าวหมื่นนะครับข้าวหมื่นนี้ ไปไปตัวเปล่าได้เลยไม่ต้องเอาโซ่เลย
ไม่เหมือนคำเหมือนนะคะ น้องบัวตองของเรานะคะ คำเหมือนของเรานี้นะคะ ทุกครั้งนะคะ เราจะปลดโซ่ออกเลยเนาะ เพราะว่าคำเหมือนของเรา ชินแล้วนะคะแม่แม่น้องบัวตองเพิ่งมาอยู่กับเรา ยังไม่ได้ถึงปีเลยใช่ไหมเดือนมีนาเอ้ยเดือนสิงหา เดือนสิงหานะคะ จะครบรอบของบัวตองได้มาอยู่กับเราถึงจะถึงถึงจะครบหนึ่งปีเต็มนะคะแม่แม่ อาบน้ำก่อนนะคะ
อาบน้ำ ที่สวยชาเดินเย็น
อาบน้ำกับ แล้วก็พาเดินนะคะ กับบรรยากาศยามเย็นนะคะแม่แม่รอบสระนะคะ นี่นะคะ
ครับตอนนี้นะครับเราพาบัวตองนะครับ เดินออกกำลังกายนะครับ แต่ว่าเราอยู่ด้านบนนะครับผม ดูบรรยากาศก่อนนะครับ นะครับ เดิน ในรอบนะครับหนึ่งเดือนนะครับ ที่บัวตอง ไม่ได้ออกจาก สถานที่นะครับ ไม่ได้ออกจากโรงช้างนะครับ แต่วันนี้จะไปไหนนะครับ รอชมกันนะครับ นะครับ ผมเราเดินมานะครับ ผมก็มาถึง สองหนุ่มนะครับ ผมอยู่กลางทุ่งเลยนะครับ ผม ยังไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ ผมยังไม่บอกนะครับ ว่าเป็นใครนะครับเดี๋ยวไปถึงใกล้ๆนะครับ ผมจะให้ชมนะครับว่าเป็นใครกันนะครับนี่นะครับ บัวตองรีบจำเลยนะครับ อุ้ยบัวตองมาพี่มา เฮ้ยบัวตอง บัวตองจะหาใครครับผมระหว่าง พี่ชัยกับน้ำแตงครับ บัวตองจะหาใครบัวตอง โอ้ในที่สุด ก็จำได้นะครับ โอ้ จากกี่เดือนกี่วันก็จำได้นะครับ ชัยมงคลนี้เรารู้เลยรู้งานเลยนะครับ รู้งานเลยนะครับโอ้ ในรอบหนึ่งเดือนนะครับผม ที่บัวตองไม่ได้เจอนะครับผมงานก็ไม่ค่อยได้ ไม่ได้ออกงานไม่ได้ไปไหนนะครับผมอยู่แต่บ้านนะครับ ริ้วมาหาชัยมงคลก่อนเลยนะครับ ดูดูดูเดินไปหาน้ำแตงแล้วนะครับ น้ำแตงก็ พร้อมแล้วครับผม น้ำแตงนี่ก็คือเพื่อน ที่อยู่ ที่เชียงใหม่ด้วยกันนะครับ น้ำแตงนะครับ วันนี้ได้พาบัวตองออกจากสถานที่มานะครับ มาหาหนุ่มหล่อ สองเชือกที่ บ้านพายชัยมงคลนะครับ บ้านพายชัยมงคลนะครับเออ เจอหนุ่มล้อมรอบเลยนะครับตอนนี้ ทั้ง น้ำแตงทั้งชัยมงคลนะครับผมพร้อมเลยนะครับ อ่ะรู้ รู้สึกว่าบัวตองนี้จะ จำน้ำแตงได้นะครับผม มามาจากที่เดียวกันนะครับมาจากที่เดียวกัน มาจากที่เดียวกันเลยนะครับผมบ้านเดียวกันเลย ทำไมแปลกนะครับผมไม่ ไม่ไม่สนใจชัยมงคลเลยนะครับ กอดกัน เอา ดูส่วนชัยมงคลนะครับผมนี่อีกมุมของชัยมงคลนะครับเวลาเจอสาวนะครับ ทำไมบัวตองไม่หันหน้ามาหาพี่ชัยเลยนะครับ ดูไม่หันหน้าครับแต่ว่าหันหลังให้นะครับ ถอยหลังให้เลยนะครับ ยังจำกันได้เอากอดกอดกอดนะเร็วกอดน้อย หอมหอมชัยมงคลหอมหน่อยเร็ว หอมหอม บัวตองมาหาชัยมงคลนะครับ วันนี้เดินออกกำลังกายมานะครับโอ้มาถึงนะครับ ดูดู คำรามแล้วครับ นี่ก็คืออีกมุมของชัยมงคลนะครับ มาถึงแล้วรู้สึกว่า แต่ละเชือกนี้ก็ ยังจำกันได้นะครับ แล้วก็รักกันนะครับ ความผูกพันนะครับ บัวตองก็ชัยมงคลนี้เป็นหนุ่มเชือกแรกเลย ส่วนชัยมงคลก็บัวตองเชือกแรกเลยนะครับ ใหม่ทั้งคู่นะครับ ผมรอลุ้นกันนะครับ ผมรอลุ้นกัน ตอนนี้บัวตองเพิ่งได้สองเดือนนะครับ ตอนนี้บัวตองได้สองเดือนแล้วนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันอีก สัก สองเดือนนะครับ อีกสองเดือนเป็นสี่เดือนนะครับ ผมประมาณสามถึงสี่เดือนนะครับ ก็คงจะรู้นะครับว่า จะ มีปฏิกิริยายังไงนะครับ แต่ว่าบัวตองเราอ้วนนะครับ อ้วนบ่เอา
อ้วน
เนาะบัวตองอ้วนแห้งอยู่ดี
มันเปลี่ยนเนาะ
<laughs> ครับผมเอากับอ้วนแห้งอยู่เลย
เปลี่ยนจนจนหมดใส่ หมดเข่าเก่าเลย
เนาะ
ไม่ตั้งแบบเอาไว้เลย
ติ ตะกี้ว่าขี้ลายแห้งเนาะ
เออ เอาไปเปลี่ยนแห้งไว้เลย ที่ว่าจนบ่หวยตอนนี้ตอนนี้ยังอู่ยังคนจะอู่
อ้วน
อ้วนแล้วมันเปลี่ยนรูปร่างรูปร่างแต่เปลี่ยน
ครับ
เข่าเก่าบ่เหลือเลย
หลังกับบ่หักเด้
บอก
<laughs> หมอดทีละ คนหมอดทีแบบหนึ่งบ่แม่นคืออาทิตย์เพิ่นว่าเต่ามันคือขึ้นเพิ่นว่าโอ้โหบ่จักแล้วเนาะกำลังสองเดือน โอ้ยชัยมงคลนี่พร้อมพร้อมเลยนะครับนี่ ชัยมงคลโชว์ขาที่ห้าเลยนะครับ กอดหอมกันเอ้า หอมกันน้อยนานๆจะได้หอมเอา นานๆจะได้กอดกัน โอ้ สาวของเราฉี่ราดเลยครับ วันนี้พาสาวมาเดินกินหญ้า บ้านหนุ่มนะครับ มาเที่ยวหนุ่ม ไปไหนนั่นบ่ต้อง นึกว่ามีของกิน นึกว่าเป็นอ้อย
มาถอยมะม่วง
เอาเอาถูเสา
แต่ก่อนแต่ก่อนจะเป็นสร้างหัวโต
แมนหัวโตโต กามใหญ่ๆกามใหญ่ๆหลังกะหักหัก
หลังหลังบักบัก เออกำนี่ไง คือเข่าแห้ง
อืม
ก็เดี๋ยวนี้เบิดเข่านั่นเลย
เดี๋ยวนี้เปลี่ยน เปลี่ยนเลย เฮ้ยเฮ้ย บัวตอง เลือกไม่ถูกครับผมจะหาใครแต่ว่าที่สนใจสุดก็คือชัยมงคลนะครับ สนใจที่สุดเลยนะครับ คือแฟนหนุ่มนะครับ สนใจเลยนะครับ ไม่ห่างจากชัยมงคลนะครับ ชัยมงคลก็กอดดูครับ กอดหอมบัวตองแล้วนะครับ รอดูครับผมรอดูว่าชัยมงคลจะ มีผลงานหรือเปล่านะครับผม รอดูนะครับ เผื่อจะโชคดีเผื่อจะเผื่อชัยมงคลจะให้โชคนะครับ เผื่อบัวตองจะให้โชคนะครับ เปลี่ยน
มึงว่าบัดไปว่าสร้างเขาหน่อย มาเบิ่งตะเนี่ย
ปวดปวดแห้ง
สร้างน้อยก็คักว่า ผู้ใดว่าว่าสร้างเขาหน่อย เบิ่งบ่เปลี่ยน ทางมันไปว่ะ
สำหรับวันนี้ก็ได้พามา เดินออกกำลังกายนะครับมาหาชัยมงคลนะครับหาชัยมงคลน้ำแตงนะครับพาบัวตองมา ผ่อนคลายนะครับ หลังจากที่อยู่โรงช้างมานานนะครับ รู้สึกว่าเขาจะมีความสุขนะครับ ดูนะครับกับได้อยู่กับ หนุ่ม กับแฟนที่เขารักนะครับ ผมรู้สึกว่าจะมีความสุขนะครับทำให้ อ่าเห็นช้างมีความสุขแล้วเราก็ดีใจนะครับ ผมผ่อนคลายนะครับเราก็จะพามาแบบนี้เรื่อยๆนะครับนานๆมาครั้งหนึ่งเพราะว่าเราช่วงนี้เราอยู่ในช่วงทนุถนอมนะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องพังคำเมืองของเราด้วยนะครับ ผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ